ป้าจิต สาวรุ่นใหญ่ที่มีบ้านอยู่ลำลูกกา และเป็นคนที่มีรสนิยมกินหรูอยู่แพง แต่รายได้ของป้าจิตส่วนใหญ่จะมาจากเงินของลูกชาย ที่โอนมาให้เดือนละ 5,000 บาท และแน่นอนว่ารายได้ของป้าจิตไม่แมทช์กับรายจ่ายเอาซะเลย สิ่งเดียวที่ป้าจิตใช้ในการแก้ไขสถานการณ์นี้ก็คือ กู้ยืม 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 เขาไปทั่วทั้งลำลูกกา และสิ่งที่ทุกคนเอื่อมระอากับป้าจิตก็คือ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย วันหนึ่งป้าจิตเจอลุงเสิร์ชที่เป็นเพื่อนเก่า มาเปิดร้านขายส้มตำไก่ย่างที่ตลาดลำลูกกา เฮ้ย ตาเสิร์ชจริง ๆ ด้วย เป็นไงมาไง ถึงได้มาขายส้มตำที่นี่ ลุงเสิร์ชตอบกลับไปว่า ตนเองขายที่ที่หนองชะอม แล้วมาตั้งรกรากที่ลำลูกกา จนลูกเรียนจบไปทำงานเมืองนอก ตัวเองว่างก็เลยออกมาขายส้มตำ ป้าจิตฟังแล้วก็รู้สึกคันหู ฮะ ขายส้มตำเนี่ยนะ มีเงินส่งลูกไปเมืองนอก ไม่ใช่ครับป้าจิต ลูกผมไปเมืองนอก ผมเลยออกมาขายส้มตำ อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ ว่าแต่ แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมสัก 50,000ไหมตาเสิร์ชพรุ่งนี้ลูกชายฉันโอนเงินมาให้ เดี๋ยวจะรีบเอามาคืน ลุงเสิร์ชทำท่าลังเล แต่ก็ตัดสินใจให้ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องทำสัญญา และต้องเอาโฉนดบ้านมาวางไว้ด้วย